ครับ สวัสดีครับ ไปลงทะเบียน กู้เงินนะครับ เอามาใช้กันเล่นๆสัก10,000นะฮะ กับธนาคารออมสินกันดูดีกว่านะครับ ช่วง ผลกระทบโควิดนะครับ กับ เว็บไซต์ นะฮะ เว็บไซต์ของออมสินนะครับ ใครเข้าไม่เป็นก็ให้เข้าโครมนะครับ ตามผมเลยนะครับ โครมนะครับ แล้วให้พิมพ์คำว่า gsb.or.th นะครับ แล้วก็ไปเลย นี่แหละฮะ หน้าเว็บไซต์ของ ทางออมสินเขานะครับ เข้าสู่เว็บไหมหรือยังไง อ๋อ ลงทะเบียนเข้าร่วมนะฮะ ให้กดเลยครับ คลิกนี่ฮะ ตอนนี้ครับ นะครับ เอาใหม่นะครับ กดคลิกหนึ่งทีครับ มาแล้วครับ มาแล้ว นะครับ มาได้ยังไงฮะ เพราะปกติต้องเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ เริ่มวันที่ 16 มีนานะครับ แต่ว่าเราแอบลงทะเบียนกันก่อนไหมนะครับ วันนี้วันที่ 2 นะครับ 3 4 ทุ่มแล้วล่ะนะฮะ 4 ทุ่มแล้ว บุคคลธรรมดา ขยายนิดหนึ่งนะ บุคคลธรรมดานะครับ มันติ๊กไว้ที่บุคคลธรรมดา ใส่เลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ชื่อติดต่อ นามสกุล โอเค เรียบร้อย โทรศัพท์มือถือ ของท่านเองนะครับ เรียบร้อยถูกต้องนะครับ ไม่ต้องใส่ขีดก็ได้เนาะ 081 671 0494 ถูกต้องนะครับ ไม่มีอีเมลไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องใส่ แต่ผมมี ใส่สักหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยครับ เวลาสะดวกในการติดต่อ มีช่วงเช้า 9 โมงถึงเที่ยงนะครับ หรือว่าช่วงบ่ายจนถึง 6 โมงเย็นนะครับ หรือว่าทั้งวันนะครับ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ผมขอช่วงบ่ายกันแล้วกัน ข้าพเจ้ายินดีให้ธนาคาร ออมสินใช้ข้อมูลเพื่อประโยชน์นะฮะสำหรับ มาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์ ส่งผลกระทบ ต่อเศรษฐกิจไทยนะครับ เรียบร้อยปกติมันน่าจะมีถาม ให้เราใส่ ฐานเงินเดือนนะครับแล้วก็อาชีพนะไม่มีระบุอาชีพเลย ตอนนี้ก็คือให้ใส่รหัส นะฮะภาษาอังกฤษนะครับรหัสสุ่มนะเรียกว่ารหัสสุ่ม เอาเป็นว่าให้ใส่ตามนี้นะครับ M ใหญ่ K ใหญ่รู้สึกจะเป็น ตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะฮะ จะไม่เหมือนกันนะฮะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันถ้าใส่ผิดได้มาใส่ใหม่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ดูดีๆด้วยนะครับบางตัวบางอย่างมันอาจจะเป็นตัว W ก็ได้หรือตัว V อย่างเงี้ยนะครับ N V Y ถ้าคนเฒ่าคนแก่สายตาไม่ดีผมว่า ต้องให้ลูกหลานดูให้หน่อยนะฮะหรือว่าใส่แว่นให้เรียบร้อยดีๆใช้แว่นขยายช่วยนะ M K N V Y X น่าจะถูกต้องแล้วนะครับ ถูกต้องแล้วก็กด ลงทะเบียนนะครับได้เลย ครับกดลงทะเบียนได้เลยนะครับ กดลงทะเบียนเลยครับ ไปหน้าต่อไปนะครับ ใช่หรือไม่ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อบันทึกแล้วฮะ ก็มาหน้านี้มาหน้าเดิมหน้าเดิมนะฮะ สรุปก็คือ เรียบร้อยแล้ว ไม่ถามอะไรสักคำ เรียบร้อยแล้วแค่นั้นเอง บอกแค่นี้ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ มาหน้าเดิมโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ ยังไง ตามกำหนด วันที่16มีนานะครับผมจะลองมาลงทะเบียนเพิ่มอีกทีหนึ่งดูนะฮะ แต่อย่างน้อยผมก็ได้ลงทะเบียนไปก่อนละ เดี๋ยวจะบอกข่าวเพิ่มเติมให้อีกนะครับนะจะทำวิธีลงทะเบียนให้ดูอีกนะครับ